นะฮะลานกลางเต็นท์ สามกิโล สะพานสลิงสามกิโล น่าจะนับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจ เพราะป้ายเขียวๆข้างบนน่ะเขียนว่า สองจุดห้า แปลว่าจากตรงนี้ไปสะพานสลิงเนี่ย สองจุดห้า บรรยากาศเส้นทาง ทุ่งแสลงหลวง นะจากปากทางหมายเลขสิบสองลงมาชมสะพานสลิง ลำน้ำเข็ก นะฮะ ซึ่งแบ่งเขตระหว่างวังทองกับนครไทย นะแล้วก็ต้นน้ำ เกิดจากเขาค้อ ไหล ลงไป รวมกับแม่น้ำพิษณุโลก ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเส้นทาง บรรยากาศสองข้างทาง มีป่าอุดมสมบูรณ์สวยงาม ถนนดี นะฮะขอเชิญชวนนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ขอเชิญชวนทุกท่านที่ยังไม่เคยมาสัมผัส ได้มาสัมผัส ดูนะฝั่งนี้ ทุ่งแสลงหลวงฝั่งพิษณุโลก อีกฝั่งหนึ่งภาคหนึ่งก็จะเป็นเพชรบูรณ์ ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็ให้ท่านชมบรรยากาศเส้นทาง ขาขึ้น นะฮะไม่ใช่ขาลง นะฮะเป็นขาขึ้นจากลำน้ำเข็ก ขึ้นไปสู่ถนนหมายเลขสิบสอง ทางหน้าด่าน นะฮะ ด่านตรวจ นะฮะอุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับ ว้าว โอ้ไม่รู้นกอะไร ธรรมชาติธรรมชาติ เราได้ยินเสียงนกด้วยนะครับ ระยะทางก็ตามป้ายหลักกิโลเอ่อตามป้ายที่บอกไปว่าประมาณสามกิโล แต่พอเราขับเข้ามาความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันมากกว่าสามกิโล ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้สามกิโล นับจากจุดไหนถึงไหน นะครับ อากาศดีอ่ะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ยี่สิบสามองศา ดูตัววัดอุณหภูมิจากในรถ ยี่สิบสามองศานะครับ สิบนาฬิกากับสองนาที ประมาณนั้นนะครับเมื่อคืนนี้คงจะหนาวกว่านี้ อากาศก็แบบเย็นสบายอ่ะ นะครับ โอ้ป่าอุดมสมบูรณ์สวยงาม ถนนก็คดเคี้ยว นะครับ แต่ถนนดี ขับไปได้เรื่อยๆสบายๆสองเลนไม่กว้างมากนัก นะฮะ ก็ว้าวเลยล่ะ มองไปก็ยังอุโมงค์ต้นไม้ นะฮะโอ้มีสลิงห้อยมานี่เลย ขวางถนนอยู่เลยสวยงาม ธรรมชาติมากว้าวมากเลย ก็มีขึ้นมีลง นะบางช่วงก็ ขึ้น บางช่วงก็ลาดลงก็ไม่ชันมาก มาได้แบบเรื่อยๆสบายๆว้าวๆเลยโอ้ยสวยสวยสวยล่มลื่น ดีจังเลย อืม ข้างหน้ามีจุดแยก มีตัวแยกเป็นรูปวาย นะครับ เอาละคำว่าสามกิโลน่าจะเริ่มนับจากจุดนี้ ป้ายนี้ นะครับ
อืม
นะฮะลานกลางเต็นท์ สามกิโล สะพานสลิงสามกิโล น่าจะนับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจ เพราะป้ายเขียวๆข้างบนน่ะเขียนว่า สองจุดห้า แปลว่าจากตรงนี้ไปสะพานสลิงเนี่ย สองจุดห้า ต้องต่อไปข้างนอกอีก หน่อยหนึ่ง นะครับ ก็จะ รวมสามกิโลเพราะนั้นตรงนี้อาจจะเป็น สองจุดห้า ดูจาก ป้ายสลิงที่เขียนนะครับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กริ๊งๆนะกำลังทำความสะอาดถนน นะครับ โอเคเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ ชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กริ๊งๆนะครับ ด่านตรวจอยู่ข้างหน้า นะครับ นี่สามกิโลก็คงจะนับ จาก ด่านตรวจนี่ละมั้ง คุณแม่เราเลี้ยวทางไหน
อืมไปทางนี้
โอ้น่า
จำได้เลยศาลาเรือ
น่าจะเออน่าจะนับตรงนี้หรือเปล่า
สอง
ตรงที่ทำการเนี่ยเนาะ ประมาณนั้นนะ ห้าสามกิโลอะเนาะ ประมาณเนี่ยประมาณนั้น หรือว่ามามาจนถึงด่านตรวจ โอเค สามกิโลจากด่านตรวจ
ป้าเอฟบอกปอยนี่ไงคนนี้ขอบคุณค่ะ
กลับแล้วครับ ครับ ครับ โทษนะครับสามกิโลนี่นับจากตรงนี้ใช่ไหมครับ โอ้ขอบคุณครับ
ป้ายตรงนั้นมันสองโลครึ่ง
ครับโอเค
มากางเต็นท์หรือเปล่าคะ
ขอบคุณ ฮะ
ต้นต้นมาดูต้นเพิ่งเข้า
คุณเข้ามาดูครับขอบคุณมาก
เซอร์เวย์
ขอบคุณมากครับ
ถามเรื่องกางเต็นท์นะคะ
โอเคคุณแม่ โอเคนะครับสวัสดีครับ